สวัสดีครับคู่พลัดถิ่นใต้อีสานครับ วันนี้ก็มา เยือน สุรินทร์นะครับ มาบ้านอาจารย์โมดนะครับ ได้ข่าวว่าจะมาสูบบ่อนะครับ บรรยากาศสวยงามครับแถบนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ประโคนชัยอยู่เลยครับ น่าจะอีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ มาจากชลบุรีนะครับ มาสูบบ่อโดยเฉพาะเลยนะครับ ใจมันรักครับ500 กว่าโลนะครับ นั่นครับรถจานโมดข้างหน้านะครับ แต่เห็นได้ข่าวว่า ญาติเขาบอกโอ้ปลามันเยอะจัดนะครับ อาจจะไม่สูบอาจจะใช้อวนลากนะครับ ก็เดี๋ยว มาติดตามชมกันดูนะครับ ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ลืมบอกไปนะครับกาก้าก็มานะครับ คู่หูคู่พัฒทินนะครับกาก้า ทัวริงนะครับ มอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับ จากชลบุรีนะครับ ก็ กาก้าก็จะแวะคืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ กล้าขับมอเตอร์ไซค์มาเลยครับ Aerox นะครับ150 ซีซีนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอที่บ้านอาจารย์โมดนะครับตอนนี้กาก้าล่วงหน้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับนี่ครับ ตอนนี้กาก้าก็ กำลัง maintenance รถอยู่นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเพื่อเดินทางนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวก็กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลงบ่อกันแต่กาก้าคงไม่ได้ลงแล้วแต่งตัวรอ เพราะเดี๋ยวต้องเดินทางไปสารคามอีกเนาะก้าเนาะ อีกประมาณ140 โล นะครับ จากสุรินทร์นะครับ ที่ระเบียบ เตรียมการนะตอนนี้
กำลังโทร
กำลังโทรไปไหนสั่งน้ำสั่งน้ำ
หา
สั่งน้ำ
ฮัลโหล อยู่ไหน
นี่นะครับบ่อ ตอนนี้กำลังเอาไม้ขึ้นนะครับ
โอ้ไปฝึกขับรถบอก
ตอนนี้ทีมงานก็นำไม้ขึ้นกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ นะอาจารย์ ผู้กำกับนั่นเนี่ย ผู้กินกับ โอ้แต่ร้อนมากนะครับขนาดแดดไม่มีนะเนี่ย เราร้อนอะไรวะอาจารย์ฮะ ร้อนนี่ป่ะ
ร้อนแดดเลยนะ
มีทั้งแหนะครับเตรียมการไว้อันนี้ก็ ลากอวนนะครับ
หัวเราก็ต้องใจงานตอน
เอาเลยพี่ระเบียบถ่ายทำอยู่นี่เอาเลยนะ
ทำอะไร
ผมไม่ต้องลงแล้วมั้งผมต้องลงไหมนี่
ลงไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มันเดิมใช้นี่มันผิด
นะ
กฎหมาย
บ่อเราเนี่ยนี่เราไม่ได้ไปจับบ่อไอ้พื้นที่ สาธารณะ
อุปกรณ์โดนจับ อุปกรณ์โดนจับ
เครื่องมือหากินนี่
บ่อของเราครับไม่ผิดพรบ
เดี๋ยวเอาแหตอนเอาแหค่อยทำ ถูกได้
ปลาดุกนาเด้อปลาดุกนาเด้อ รอบแรกครับรอบแรกครับ บ่อตัวเองครับบ่อตัวเอง
อีแล้วหมดแต่ว่าตื่นมา
ตัวเบอร์เฮอเลยดิ
ตบโต๊ะอย่างนี้เด้อ
ตัวเบอร์เฮอเลยดิ โอ้โอ้โหไอ
ไอ้
ฉลาดฉลาดฉลาด
โอ้โหกินแล้วโง่
รอบนี้เป็นไง
เนี่ย
ไหนทายดิ อย่ากินเยอะอนุรักษ์อนุรักษ์
เอาพอกินนะ
เอาไอ้ปลาเนาะเหรอ โอ้ยปลาฉลาดครับ
ชนมาชนมา เอา เฮ้ยบ่อเล็กนี่ก็มีนี่ บ่อเล็กใครนี่
โอ้ย
มีชนบ้างไหม มีใช่ไหม
เดี๋ยวจีเต้ ไปเต้ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยไอช่อนไอช่อนไอช่อน
ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้ว
ไอช่อน มุดแล้วมั้ง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ่ะโต๊ะอย่างนี้
ยังโอ้ย
โอ้ตะเพียนเฮ้ยไอ ปลากระสูบปลากระสูบ
พอแล้วมั้ง
เอาอีกแล้ว
ยังไม่ถึงเลย
เดี๋ยวสักแหอีก
เราโตมุนดัวโตเลย
มาไม่ต้องลงหรอกบ่าวพี่ เอานั่นมา
อะไร
ที่ใส่แขนมัน
กำพอเลยไหมท่าน
จะไม่เอาเสื้อทหารนั่นน่ะ
วิเลีย
มันจะลงแล้ว ผมลงนี่หมานเลยนะ
เหรอ จริงดิ
เดี๋ยวรอบนึงก็พอละ
จาก
พี่ระเบียบ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
โอ้ตามกูนาน้องเนาะ
เฮ้ยรอบนี้มันต้องมีไอช่อนในดุกนะ
เอาดันดันลัดลัด
ถ้าไม่ได้ไอช่อนในดุกเนี่ยไม่ต้องขึ้นเลยนะ
จัด
จัดด้วยบ่ต้องกา
จัด จัด
เอาลงเดียว จัดด้วยจัดด้วย แต่หน้าป้องที่ที่ดอกลัน
เจ้าของบ่อหายเงียบเลย
เออ ว้ายนี่ไงบอกแล้วมันต้องได้ช่อนสักตัวดิเห็นแล้วผมเห็นตั้งแต่อยู่ด้านบนแล้ว
ไม่อยากจะพูดเลย
ปะโธ่บอกให้เจ้าของลงนี่เห็นไหม
หมานหมาน
ปะโธ่
ไม่ทางเนี้ย เอ้ยทางนี้
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
โอ้โหไม่มีเลยฝั่งนั้น งามไส้
เปลี่ยนแผนพอแล้ว เอาแห
เฮ้ยช่อนสองตัวด้วยนะ ปะโธ่นี่จานโมดลงตั้งนานแล้วจริงอ่ะ
ผมก็ดีจริง
เอาเร็วนะอุ้ยกาดำปูน้ำปูซ่าพอแล้ว
ตัวขาวเลย ตัวขาวเลยครับไอช่อน
เดี๋ยวเราจะไปเอาไป เปลี่ยนแผนจากนี้
ให้ดีนะพี่ระเบียบนะกว่าจะได้มันนั่นน่ะ
จะไปไหน
พอแล้วไว้คนอื่นมากินบ้าง
สุดยอดแล้ว เฮ้ยอีกสักรอบนึงนะพี่บอล
พอแล้วพอแล้ว
ปลานี้พอแค่นี้
ฮะเอาแหนะ
เอาแหเพราะว่าเราจะเอาปลาดุก
เอาแค่กิน
ปลาดุกมีเยอะไหม
จบ
โอเคครับลงแหต่อครับ
แค่นี้เองครับถ้าจะพอกินก็พอได้เลยนะครับ
เราเอาแค่พอกินเนาะ ไม่ได้เอาไปขายนะครับบ่อเอง ไว้ให้ลูกหลานได้กินปีถัดไปอีก มาดูวิธีการลากแหนะครับไม่ใช่หว่านแห สองหัวครับ
กดเลยกดเลย
นี่แหละ
มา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 
ลงมา
เอาดิจัดดิ
ยังไง
นี่เดี๋ยวลงมาเนี่ยโอเค
ยังไงอ่ะ
โอ้
มาทางนี้ตั้งแต่เด็ก
สุดยอดเลยครับปลาอะไรครับอาจารย์เนี่ย
ปีแล้ว
ปลาธรรมชาติปลาไม่ได้เลี้ยงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะครับ ปลาจากบ่อชาวบ้านลงนี่หมดเลยโอ้นี่อีกตัวยังเอาไม่ออกเลยครับดูแข้งนี่นี่แข้งนะครับนี่ปลานะนี่โอ้
แข้งยังเล็กกว่าปลานะ
แข้งเล็กกว่าปลาเยอะเลยครับขนาดแข้งโตแล้วเนี่ย
โอ้ปลาขาวสองตัวพอดีเลย
สุดยอดเลยครับ
สดน้ำ
อุ้ยอุ้ยชิบหายตกใจปลาดุกโอ้
ไปทางนี้
งาม นี่ครับปลาดุก
เราเอาปลาคังกลับบ้าน
นี่ปลากด
ปลาคังพอดีเลย
โอ้ ช่อนนี่ก็ไม่ธรรมดาครับนี่
ไปร้านนี้ไม่ค่อยสวย
สุดยอดเลยครับเมนูเย็นนี้ครับ
เลี้ยงแล้ว
อีกค่ำคืนหนึ่งนะครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับ
ปลานี้ครับหากินยากครับเนี่ยปลาเนี่ย
โอ้อาจารย์สุดยอดเลยครับ
เชือกสายปลา
เขาก็เรียกว่าปลาเนื้ออ่อนป่ะ
เออ
ใช่ไหม
ตอนนี้อ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนั่นนี่แล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห
หากินยาก
สุดยอดเลย
ครับปลานี้อร่อยมาก
นี่นะครับ
อร่อยกว่าปลา
ที่เขาเป็นที่ลุ่มที่สุดครับบ่อชาวบ้านอยู่ด้านบนก็ลงบ่อนี้หมดนะครับเวลาน้ำท่วม เป็นผลพลอยได้ครับที่ทำแบบนี้ นะไม่ต้องเลี้ยงครับนี่ครับ อันนี้เอาแค่กินนะครับที่จริงยังมีอีกเยอะนะครับเนี่ย โอ้ยหอบเลยทั้งหอบทั้งพายเลยนะพี่บอล โอเคครับสำหรับ อะไรลงสำทาบเลยนะ <laughs> หมู่บ้าน
สำรองข้าว
อ๋อสำโรงทาบครับสุดยอดนะครับบ่ออาจารย์โมดครับนี่
ไหนอีกตัวนึง
คุ้มครับ500กว่ากิโลครับมาเนี่ยคุ้มค่าครับโอ้สุดยอดแล้วครับ
อีกตัวนึง ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
โน่นอยู่ในโน้นเนี่ย
โล
ยังไม่เอาออกเลยนะ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต้องมาถามไอ้ตัวที่ปล่อย ยูทูบเบอร์นี่หากิน
มาถึงบ้านแล้วครับนี่ แบ่งไปฝั่งโน้นแล้วเนาะโอ้โหสดๆครับ ปลาอะไรบ้างนะนี่อันนี้นี่ปลาเขาเหรอ
ปลาขาว
ปลาขาวโอ้มันมีหนวดยาวด้วยนะ นี่นะครับ ปลากด4นะปลาดุก อีก1ปลาช่อนใหญ่นะครับ2อ๋อสุดยอดครับ เจ๋ง นี่นะครับทีมงานงมครับงมซาวๆ โอเคนะครับเดี๋ยวมาทำกินกันนะครับ
ปลาขาวออกไปนู่นใช่ไหม